สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรทันเต้ทีวีช่องคนรักเบนเทน วันนี้ผมจะมาสปอยเนื้อหาของเบนเทน อี พี ที่ สี่สิบแปด ที่มีชื่อตอนว่า What Are Little Girl Made of หรือชื่อภาษาไทยว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆนั้นทำมาจากอะไรกันนะ และเบนเทน อี พี ที่ สี่สิบเก้า ที่มีชื่อตอนว่า The Gauntlet หรือชื่อภาษาไทยว่าถุงมือสังหาร เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชมได้ในการสปอยเลยครับ แต่ก่อนรับชมการสปอยนั้นฝากกดไลค์และกด Subscribe Channel ของผมเอาด้วยนะครับ เปิด อี พี ที่ สี่สิบแปด มาที่ปาร์ตี้ริมสระของพวกเบน ในขณะที่เบนในร่างเบนสตอมกับเควินกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน แต่เควนกลับไม่มีความสนุกเลยสักนิด เควนเล่าว่าที่นี่เป็นสถานที่ในความทรงจำระหว่างเธอกับปู่แม็กซ์ที่เคยมาตกปลาด้วยกันตอนเธอยังเด็ก มาทำให้เธอคิดถึงปู่ เบนก็รู้สึกผิดที่ชวนเควนมาที่นี่ เพราะคิดว่ามันจะทำให้เควนหายคิดถึงปู่ได้ ในขณะนั้นทั้งสามก็สังเกตเห็นหญิงสาวในชุดคลุมปริศนานำดอกไม้มาวางที่ต้นไม้ใกล้ๆ แต่เมื่อทั้งสามตามไปใกล้ๆ หญิงสาวปริศนาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอนำดอกไม้มาวางไว้ด้วย แถมที่ต้นไม้ยังมีสลักเอาไว้ว่าแม็กซ์และเวอร์โดนา เควนพยายามใช้พลังแกะรอยตัวผู้หญิงคนนั้นแต่ก็ไม่สำเร็จ พวกเบนเลยตัดสินใจมาคอยเฝ้าดูว่าผู้หญิงคนนั้นจะมาปรากฏตัวอีกไหม ระหว่างรอเควนก็เกิดอยากเข้าห้องน้ำ เควนเลยบอกให้เควินกับเบนคอยเฝ้าไป เดี๋ยวเธอกลับมา เบนกับเควินก็รอกันไปเรื่อยๆอย่างสงบครับ จนในที่สุดหญิงปริศนาก็ปรากฏตัวขึ้น เบนและเควินเดินเข้าไปถามว่าเธอรู้จักปู่แม็กซ์ได้ยังไง เควินเปิดหมวกคลุมออกทำให้รู้ว่าหญิงคนนี้เป็นหญิงชรา แต่ป้าแกก็บอกว่าเบนกับเควินน่ะเป็นพวกเด็กเหลือขอ แล้วก็ระเบิดพลังใส่ทันทีเลยครับ เบนแปลงเป็นเจ็ตเลและเข้าสู้กับหญิงชรา แต่ป้าแกมีพลังระดับที่เบนกับเควินเนี่ยกลายเป็นพวกเด็กน้อยไปเลยครับ หญิงชราใช้พลังสะกดลำแสงของเจ็ตเลไว้ แล้วก็ระเบิดใส่เบนทำให้เบนและเควินเนี่ยแพ้ไปหมดรูปเลยครับ แต่เควนก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลา เมื่อหญิงชราเห็นพลังของเควนเธอก็รู้สึกตกใจ เควนถามหญิงชราว่าเธอต้องการอะไรทำไมถึงนำดอกไม้มาทิ้งไว้ในสถานที่ความทรงจำของปู่แม็กซ์ หญิงชราก็โผล่เข้ากอดเควนทันที ใช่แล้วครับ หญิงชราคนนี้ก็คือโวโดนาย่าของเบนและเควนนั่นเอง ย่าโวโดนาดีใจที่เควนมีพลัง เธอถามเบนว่าเบนมีพลังหรือเปล่า เบนก็ตอบว่าเขาไม่มีโวโดนาก็แอบเสียดายก่อนที่จะวาร์ปหายไป ฉากตัดมาที่บ้านของเควนผู้ชายคนนี้ก็คือแฟรงค์เทนนิสัน พ่อของเควนนั่นเอง เควนมาปรึกษาพ่อและบอกว่าเธอได้พบกับย่าโวโดนาที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน เควนเปิดเผยเรื่องพลังเวทมนต์ให้พ่อได้รู้ และดูเหมือนว่าพ่อจะรู้เรื่องของพลังของย่ามาก่อนแล้ว ตอนแรกพ่อคิดว่าเควนไม่มีพลังเพราะพ่อก็ไม่มีพลัง พ่อบอกกับเควนว่าเรื่องเวทมนต์อ่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอก พลังของย่ามันก็คือพลังเอเลี่ยน ขณะนั้นเควนก็รู้ว่าเบนกับเควินแอบฟังอยู่ เควนเลยบอกให้ทั้งคู่เข้ามาข้างใน พ่อก็ถามเควนว่าเควินเนี่ยเป็นแฟนของเควนเหรอ ทั้งคู่ก็เลิ่กลั่กใหญ่เลยครับ ทีนี้ก็กลับเข้าเรื่อง เควนสงสัยว่าย่าเหมือนจะอยากให้เธอทำอะไรบางอย่าง พ่อก็บอกว่าถ้าอยากรู้ก็ถามย่าเอาเองเลย เพราะย่าก็แอบฟังอยู่เหมือนกัน ย่าเรน่าก็ปรากฏตัว และเอ่ยชมแฟรงค์ว่า sense ดีตลอดเลย เสียดายที่เขาไม่มีพลัง และย่าเวน่าก็วาร์ปทุกคนไปที่ห้องรับแขก และเลยพบกับแม่ของเควน เธอมีชื่อว่านาตาลีเทนนิสันครับ และดูเหมือนนาตาลีก็จะรู้จักย่าเวน่าอยู่แล้วด้วย ย่าเวน่าก็โชว์ skill ซ่อมแก้วที่แตกให้กลับมาเหมือนใหม่ จากนั้นทุกคนก็นั่งจิบชาพูดคุยกัน ย่าเวน่าบอกกับเควนว่าย่าคือเผ่าพันธุ์แอนโนไดซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์จิตชีวภาพที่มีพลังเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจย่าบอกว่าปกติแอนโนไดจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์แต่ย่าก็ได้ไปหลงรักชาวโลกอย่างปู่แม็กซ์จนหมดหัวใจและพอลูกๆเติบโตปู่แม็กซ์ทุ่มชีวิตเพื่อพิทักษ์จักรวาลบนเส้นทางของช่างประปาย่าก็เลยอยากกลับไปใช้ชีวิตในแบบของแอนโนไดเพราะแอนโนไดไม่มีขีดจำกัดเรื่องอายุขัยแต่ปู่แม็กซ์เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาแต่ข่าวการจากไปของปู่แม็กซ์ดังไปทั่วจักรวาลพอย่ารู้ย่าก็รีบกลับมายังโลกเพื่อไว้อาลัยให้กับคนที่ย่ารักที่สุดทันทีและไม่คิดว่าจะได้พบกับทายาทแอนโนไดอย่างเควนเพราะย่าเวโรนาอยากให้ลูกๆหลานๆของเธอมีพลังแต่ไม่มีใครได้รับสืบทอดพลังนั้นเลยจนมาพบเควนย่าเวโรนาดีใจมากและถามเควนว่าอยากจะเรียนรู้แก่นแท้ของพลังแมนนาหรือเปล่าเควนก็ตื่นเต้นและบอกว่าเธออยากเรียนย่าเวโรนาก็บอกว่าสิ่งที่เควนต้องทำก็คือละทิ้งชีวิตมนุษย์และไปใช้ชีวิตบนดาวของแอนโนไดพอเควนได้ยินแบบนั้นก็เกิดลังเลพ่อกับแม่ก็บอกกับเควนว่าพวกเขาจะไม่ห้ามเพราะอยากให้เควนใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองมีความสุขเควนที่ไม่รู้ว่าจะต้องตัดสินใจยังไงก็เลยวิ่งหนีไปเบนกับเควินตามขึ้นไปบนหลังคาเพื่อปลอบเควนเบนบอกว่าเควนเคยบอกให้เขาถามใจตัวเองว่าอยากกลับมาสวมออมนิทริกซ์อีกหรือเปล่าเบนเลยอยากให้เควนลองถามหัวใจตัวเองดูบ้างเควินก็บอกว่าไม่ว่าใครจะว่ายังไงเขาก็อยากให้เควนอยู่ที่นี่เพราะเควนสำคัญกับเขามากเควนได้ยินแบบนั้นก็ดีใจจุ๊บแก้มเควินไปหนึ่งทีก่อนที่จะตัดสินใจลงไปคุยกับย่าว่าเธออยากใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์ต่อไปย่าเวน่าก็บอกว่าเควนน่ะคือแอนโนไดควรใช้ชีวิตในแบบของแอนโนไดแล้วย่าก็โชว์ร่างที่แท้จริงของแอนโนไดให้ทุกคนได้เห็นว่าจริงๆแอนโนไดมีร่างเป็นพลังงานที่สามารถดึงพลังแมนนาจากสิ่งต่างๆมาใช้ได้ร่างมนุษย์เป็นเพียงแค่เปลือกนอกเท่านั้นและย่าก็อาสาที่จะทำลายร่างมนุษย์ของเควนให้เพื่อปลดปล่อยร่างแอนโนไดของเควนออกมาเบนกับเควินไม่เห็นด้วยและเข้ามาขวางย่าเวโรนาเลยเปิดก่อนซัดพวกเบนปลิวออกไปนอกบ้านเลยครับเควนพยายามสู้กับย่าแต่ดูเหมือนพลังเควนจะเทียบกับพลังของย่าไม่ได้เลยเบนแปลงเป็นสไปเดอร์มังกี้และร่วมมือกับเควนสู้กับย่าเวโรนาย่าเวโรนาพุ่งใส่เควนแต่สไปเดอร์มังกี้สกัดเอาไว้ได้และใช้ใยพันธนาการย่าไว้เควินตั้งใจจะปิด job แต่ระดับย่าเวโรนาสามารถคายพันธนาการและโชว์ power ด้วยการดึงพลังแมนนาจากทุกสิ่งรอบตัวแล้วก็ซัดเควินจนจมดินเลยครับแถมเอาคืนเบนด้วยการใช้ใยพันธนาการสไปเดอร์มังกี้เอาไว้ย่าเข้ามาหาเควนและบอกว่าถึงวันนี้ร่างมนุษย์ของเควนจะถูกทำลายแต่สักวันเควนก็จะสามารถสร้างร่างขึ้นใหม่ได้อยากได้ร่างแบบไหนก็สร้างเอาใหม่ได้เลยเควนตอบว่าเธอชอบการมีพลังแต่เธอก็รักชีวิตมนุษย์ในแบบที่เธอเป็นอยู่เหมือนกันเช่นการมีความรักเหมือนกับที่ย่ามอบให้กับปู่แม้แต่วันที่ปู่จากไปย่าก็ยังตามมาไว้อาลัยให้กับปู่ย่าเวนาก็บอกว่าย่าน่ะหลงรักความเท่ของปู่แม็กซ์และรู้อยู่แล้วแหละว่าเควนไม่มีทางตอบตกลงทั้งหมดนี้ก็แค่อยากแกล้งลูกๆหลานๆเล่นเท่านั้นแล้วย่าแกก็เสกทุกอย่างให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็บอกว่าเบนน่ะเป็นหลานที่น่ารักมากๆย่าบอกลาทุกคนก่อนที่ย่าแกจะบินหายไปและเรื่องราวก็จบลงแบบ happy ครับ